ยินดีต้อนรับสู่ AJ Car Garage ช่องที่นำเสนอข้อมูลล่าสุดรีวิวและการวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลกยานยนต์ และวันนี้เราจะมาพูดถึง สองพันยี่สิบหก GWM Hyper Tank หกร้อย SUV รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อท้าทายขีดจำกัดของความหรูหรา สมรรถนะเทคโนโลยีและความสามารถในการลุยทางวิบาก รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ SUV ทั่วไป แต่เป็นการประกาศตัวของ GWM ว่าพวกเขาพร้อมจะก้าวขึ้นมาแข่งขันกับแบรนด์ระดับโลก และสร้างมาตรฐานใหม่ของรถลุยหรูที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย Hyper Tank หกร้อย มีดีไซน์ที่โดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่งแบบคลาสสิกทำให้รถดูแข็งแรงดุดันและทรงพลังตั้งแต่แรกเห็นตัวรถมีรูปทรงเหลี่ยมที่บึกบึนช่วงล่างสูงซุ้มล้อใหญ่และดีไซน์ด้านหน้าที่ดึงดูดสายตาด้วยการออกแบบไฟและกระจังที่ดุดัน การออกแบบสร้างภาพลักษณ์ของความมั่นใจพร้อมความสามารถที่แท้จริง ด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก GWM Hyper Tank หกร้อย คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดกำลังสูงที่ให้ทั้งแรงม้าและประหยัดเชื้อเพลิง รายงานเบื้องต้นระบุว่าอาจเป็นเครื่องยนต์ วี หก Twin Turbo สามจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดให้กำลังสูงกว่า ห้าร้อย แรงม้า ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับรถระดับพรีเมียมอย่าง Toyota Land Cruiser และ Mercedes G-Class จุดเด่นของระบบไฮบริดนี้ไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่คือแรงบิดมหาศาลในรอบต่ำที่ช่วยในการไต่ทางชัน ลากน้ำหนักและลุยสภาพถนนโหดๆระบบเกียร์คาดว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติขั้นสูงพร้อมโหมดขับขี่หลากหลายเพื่อปรับตามสภาพพื้นผิว ระบบออฟโรดเป็นอีกจุดแข็งที่สำคัญ โดยอาจมี diff lock ระบบช่วงล่างปรับระดับฟังก์ชัน Tank Turn ความสามารถลุยน้ำลึกและกล้องสำรวจพื้นผิวแบบเรียลไทม์ ภายในห้องโดยสาร Hyper Tank หกร้อย ผสมผสานความลุยและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เบาะหนังพรีเมียมพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ ระบบปรับอากาศแบบหลายโซนไฟ ambient และพื้นที่กว้างที่ให้ความสบายแม้เดินทางไกล แผงหน้าปัดดีไซน์ล้ำยุคพร้อมหน้าจอดิจิทัลและระบบทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายและแอปอัจฉริยะต่างๆ พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมหลายแบบเพื่อปรับการใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน เบาะหลังให้พื้นที่กว้างเพียงพอสำหรับผู้โดยสารและเหมาะสำหรับการเดินทางแบบครอบครัว เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่คาดว่าจะมาพร้อมกับระบบช่วยขับขั้นสูง ควบคุมเลนระบบป้องกันการชน cruise control แบบปรับอัตโนมัติจุดบอดกล้อง สามร้อยหกสิบ ระบบจอดอัตโนมัติและความสามารถกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบมาสำหรับการลุยเฉพาะโดยเฉพาะ ระบบ เอ ไอ นำทางอาจสามารถวิเคราะห์ความเหมาะสมของเส้นทางตามระดับความชัน ความยากของพื้นที่และสภาพอากาศฟีเจอร์เชื่อมต่ออาจมีระบบอัปเดต โอ ที เอ ระบบเสียงพรีเมียมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและกุญแจดิจิทัล โครงสร้างรถคาดว่าจะเป็นรูปแบบตัวถังบนเฟรมเพื่อความแข็งแกร่งและความทนทาน พร้อมการออกแบบช่วงล่างและฉนวนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเพื่อให้การขับขี่ราบรื่นทั้งในสภาพถนนธรรมดาและทางทุรกันดาร อุปกรณ์ภายนอกอย่างแร็คหลังคาตะขอลากกันชนเสริมและแผ่นกันกระแทกช่วยให้รถมีภาพลักษณ์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ระบบไฟเลดดีไซน์ล้ำยุคเพิ่มเอกลักษณ์ในเวลากลางคืน ความประหยัดน้ำมันเป็นความท้าทายของรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่แต่ระบบไฮบริดจะช่วยลดการปล่อยไอเสียและเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิง ระบบเบรกแบบชาร์จพลังงานกลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแบตเตอรี่โดยเฉพาะเมื่อวิ่งลงทางลาด ความสามารถในการลากจูงก็อาจทำได้ดี ทำให้เหมาะกับคนที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง รูปแบบการขับขี่คาดว่าจะให้ความรู้สึกทรงพลัง มั่นคงมุมมองการขับขี่สูงการควบคุมแม่นยำและการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมในทางเรียบให้ประสบการณ์หรูหรา ในทางวิบากมอบความสามารถในการผ่านอุปสรรคอย่างมั่นใจด้วยระบบช่วงล่างขั้นสูง สองพันยี่สิบหก GWM Hyper Tank หกร้อย เป็นรถที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อดึงดูดผู้ใช้ทั่วโลกที่ต้องการความสามารถ ความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นความพยายามที่จะสร้างรถที่รู้สึกหรูแต่ยังคงความกล้า ล้ำยุคแต่ยังคงจิตวิญญาณการผจญภัย ในตลาดที่เต็มไปด้วยแบรนด์ที่แข็งแกร่ง หาก GWM ทำได้ตามที่ตั้งใจไว้ Hyper Tank หกร้อย อาจเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่ทรงอิทธิพลที่สุดรุ่นหนึ่งของยุค และถ้าคุณอยากติดตามข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง AJ Car Garage เพื่อสนับสนุนช่องและรับชมเนื้อหาต่อไป